เปิดเทอมทีไรใจจะวายทุกทีไหนจะค่าเทอมค่าชุดนักเรียนค่าอุปกรณ์การเรียนค่าขนมลูกแล้วค่าข้าวพ่อแม่ล่ะตูมเดียวเงินเกลี้ยงแต่ใจเย็นก่อนนะพี่น้องแรงงานกระทรวงแรงงานเนี่ยเขารู้ว่าเราหนักแค่ไหนเขาก็เลยจัดให้นะโครงการเงินกู้ปันสุขสำหรับผู้ใช้แรงงานทั้งสายโรงงานรัฐวิสาหกิจและก็แรงงานอิสระได้หายใจหายคอกันบ้างแล้วนะเงินกู้ปันสุขคือโครงการดีๆจากกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงานใต้ร่มกระทรวงแรงงานมี2กลุ่มหลักนะที่สามารถกู้ได้ 1. ลูกจ้างประจำในสถานประกอบการหรือว่ารัฐวิสาหกิจผ่านสหกรณ์หรือว่าเครดิตยูเนียน 2. แรงงานอิสระเช่นคนรับจ้างทั่วไปฟรีแลนซ์ขายของผ่านกองทุนผู้รับงานไปทำที่บ้านซึ่งไม่ใช่พนักงานบริษัทเนี่ยก็สามารถมีสิทธิ์กู้ได้ถ้าคุณเป็นแรงงานในโรงงานหรือหน่วยงานรัฐวิสาหกิจที่มีสหกรณ์คุณจะกู้ได้สูงสุด10ล้านบาทต่อรายดอกเบี้ยก็แสนถูกนะแค่ 0.5 ถึง 1.5% ต่อปีผ่อนได้สบายๆเลยนะ3ปี10ล้านเนี่ยไม่ใช่แค่ค่าเทอมน้องแล้วนะสามารถจะสร้างโรงเรียนเนี่ยให้ลูกได้เรียนเองได้เลยยื่นกู้ได้นะตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่1สิงหาคม 2568 นี้ไปที่สหกรณ์ในที่ทำงานนะหรือรัฐวิสาหกิจของคุณนั่นแหละสำหรับคนที่ไม่ได้เป็นลูกจ้างใครเป็นนายตัวเองอยู่กู้ได้สูงสุด 50,000 บาทต่อรายเลยนะถ้ารวมกลุ่มกันได้เนี่ยกู้ได้ถึง 300,000 บาทมันก็เลยเหมาะมากสำหรับคนที่อยากจะมีทุนเนี่ยไปขายของไปเปิดร้านไปเลี้ยงไก่ไปทำขนมก็ได้นะติดต่อได้ที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดใกล้บ้านได้เลยไปคนเดียวเนี่ยอาจจะได้แค่ 50,000 แต่ถ้าชวนเพื่อนรวมแก๊งกันไปก็จัดหนักได้ถึง 300,000 บาทเลยนะอยากจะสมัครเนี่ยก็เพียงติดต่อกองสวัสดิการแรงงานนะโทรไปที่ 026602180 หรือสำนักงานจัดหางานจังหวัดทุกแห่งทั่วประเทศใครอยากจะลดภาระช่วงเปิดเทอมอยากมีทุนทำกินหรือหาเงินทุนถูกๆดอกเบี้ยต่ำๆโครงการเงินกู้ปันสุขของกระทรวงแรงงานนี่แหละช่วยได้จริงไม่จกตาสนใจก็โทรไปได้เลยนะหรือไปที่จัดหางานจังหวัดแล้วก็แชร์คลิปนี้ให้เพื่อนรู้ด้วยแล้วก็แท็กเพื่อนสายประหยัดมาดูด้วยนะ